สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน <coughs> วันนี้นะครับเอาตัวใหม่มาให้ดูนะครับผมตัวนี้คือ ขนาด 120 แอมป์นะครับผมแบตเตอรี่จะเป็นของ CATL นะครับ มาดูรอบๆกันก่อนนะครับ จะมีช่องนะครับ จุดบุหรี่นะครับ 4 ช่องนะครับ ช่องนี้นะครับคือช่องเหมือนในรถยนต์นะครับ บางทีเราเรียกจุดบุหรี่แล้วก็ลูกค้าก็ จะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ช่องเหมือนในรถยนต์มี 4 ช่องนะครับ แล้วก็ช่องเสียบหลอดไฟเป็นแจ็ค 2.1 นะครับ จะมีอยู่ 4 ช่องนะครับ ครับก็จะมีหลอดไฟแถมไปให้นะครับ ผมก็เอามาเสียบได้เลยนะครับผม ครับแล้วก็มี ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดเป็นขนาดตัวละ 100 แอมป์นะครับ ก็คือเป็นแบบหมุนนะครับ ข้างนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ สามารถถอดได้นะครับผมแล้วก็ เปิดไปครับ อันนี้ก็จะคุม USB นะครับ USB จะเป็นแบบ fast charge ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะมีปุ่มเปิดอีกที อันนี้เป็น PD Type C นะครับ 3.0 ทั้งหมดนะครับผมหน้าจอบอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ ช่องระบายความร้อนนะครับ ซ้ายขวานะครับ ช่องตัวนี้ช่องเยอะนะครับผม เรามาดูข้างๆกันต่อ แล้วก็ตัวนี้จะมีปลั๊กสามตา2ช่องนะครับ ปลั๊กสามตา2ช่อง ตอนนี้ผมได้เสียบทีวีนะครับ ตอนนี้ผมได้เสียบทีวีแบบสมาร์ททีวีนะครับ55 นิ้วนะครับผม แล้วก็กล่อง PSI นะครับ คือตอนนี้ผมเสียบปลั๊กพ่วงนะครับ มีสายทีวีกล่อง PSI แล้วก็ต่อปลั๊กพ่วงเข้ามาตรงกล่อง power box ของเรานะครับ อีกตัวหนึ่งนะผมเสียบพัดลมฮาตาริ 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้ด้านในจะมีอินเวอร์เตอร์ขนาด 500 วัตต์นะครับผม เป็นแบบ Pure Sine Wave นะครับ peak 1,000 วัตต์นะครับ ระบบสายไฟเก็บให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟิวส์เบรกเกอร์ 1 ตัวนะครับอินเวอร์เตอร์ขนาด 500 วัตต์นะครับ ระบบสายไฟอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่อง jump start รถด้วยนะครับผม ด้านนี้นะครับจะเป็นช่อง jump start ช่องชาร์จไฟบ้านกับแบตเตอรี่ อันนี้จะเป็นช่องสำหรับ jump start นะครับ อันนี้เป็น ช่องชาร์จไฟบ้านนะครับ ผมจะมีสาย jump start ให้นะครับผม ในชุดเราก็จะมีสายให้ลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการ jump start นะครับผมตอนนี้เรามีสายไปให้นะครับ อันนี้ก็ช่องชาร์จไฟบ้านเราก็มีให้นะครับผมแล้วก็มีช่องข้างหลังนะครับ จะเป็นช่องแดงดำบวกลบนะครับสำหรับต่ออุปกรณ์ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดพัดลมก่อนนะพัดลมนี่ผมฮาตาริ 18 นิ้วนะครับ อันนี้เราก็มาเสียบ test ให้ดูนะครับ เราเสียบสายจากช่องนี้นะ ต่อไปนะครับ ต่อเข้าพัดลมนะครับ แล้วก็ทีวีสมาร์ททีวีนะครับ ตัวนี้ก็เสียบเข้ากับกล่องเหมือนกันนะครับผม แบบนี้นะครับหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด 120 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่เป็นของ CATL Inverter Suer ขนาด 500 วัตต์นะครับผม peak 1,000 วัตต์นะครับ 500 peak 1,000 นะครับ แล้วก็ระบบสายไฟเก็บให้หมดนะครับผม ตัวนี้เพิ่งทำออกมาทุกอย่างอยู่ในกล่องนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าลูกค้ายังอยากจะเพิ่ม solar charger ก็สามารถใส่ได้นะครับ สำหรับการชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เราให้ทำให้เป็นตัวเลือกก่อนเพราะลูกค้าบางคนไม่เอานะครับ เกิดถ้าเราจะใส่ solar charger ได้ไหมเราสามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อการชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับผมสนใจก็ Facebook นะครับ จะเป็นรุ่งเรืองทรัพย์บุญส่ง Facebook Page ก็จะเป็นกล่องพลังงานสำรอง Power Box Solar Camp DIY นะครับ ตัวนี้ขนาด 120 แอมป์นะครับ ก็เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ ช่องการใช้งานจะเยอะ ช่องเยอะจุดบุหรี่ ช่องเหมือนในรถยนต์หรือช่องจุดบุหรี่เนี่ยจะมีอยู่ 4 USB มีอยู่ 4 ช่องแจ็คหลอดไฟมีอยู่ 4 ปลั๊ก3ตาแบบกันน้ำจะมีอยู่ 2 ช่องนะครับ อันนี้ผมเสียบไปเต็มที่เลยเดี๋ยวผมถอดไอ้พัดลมให้ก่อน นี่นะครับผมจะเป็นช่องปลั๊ก3ตานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจก็ทักกันมานะครับ Facebook ก็จะเป็นรุ่งเรืองทรัพย์บุญส่ง Facebook Page กับกล่องพลังงานสำรอง Power Box Solar Camp DIY ทุกช่องนะครับ จะมีจุกยางกันน้ำทั้งหมดนะครับผม จะเป็นอย่างนี้เลย กล่องขนาดกล่องนี่ก็กล่อง 18 เซนนะครับ ขนาดกล่อง แบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวแปลงไฟ มีฟิวส์เบรกเกอร์ มีช่อง jump start ครบทุกช่องนะครับ ตัวนี้เพิ่ม solar charger ได้นะครับ ลูกค้าสนใจก็ทักกันมานะครับ